บอลใคร นั่นบอลใคร
ใครไม่รู้
ไหนครับ
นู่นบอลใครไม่รู้
อ๋อเขาไว้ ให้กับฮิปโปเล่นหรือเปล่า
เฮ้ย
ไหนอะฮิปโปว้าว
ใหญ่มาก
มีปลาด้วยอ่ะ
มันคืออาหารเช้าของมัน
โอ้ใช่เหรอเขากินน่ะกินปลาเหรอ
ไม่รู้
น้ำใสเค็ม
ปลาอะไรอ่ะเยอะแยะเลย
ปลาทูปลาทูน่า
โอ้นั่นไงมาแล้วน่ะ
นี่ฮิปโปมัน
ปลาดูดิ
มันไล่เหรอ
ล่า
มันว่ายตามปลาน่ะ
มันไล่งับ
มีปลาที่ไปจิกจิกมันด้วยวะ น่ะกินตัวเนี่ยที่ตัวมันอ่ะ กินเหาที่ตัวมันแน่เลย
มันถึงอร่อย
ใช่ไหม เมื่อวานชอบเหรอครับ ว
ปลาที่พ่อหนูเอามา
วานชอบเหรอ เพราะว่า หาดูได้ยากนะ
คือ
ฮิปโป
ลูกบอลนั้นนะ
โอ้อันนั้นปลาสวายนี่อยู่ไกลๆนู่นน่ะนู่นน่ะปลาสวาย
ไม่เห็น
นู่นไงนู่นน่ะปลาสวายอันนั้นปลานิล ปลานิลนะเนี่ย
ตัวใหญ่ๆมาก
ใช่ปลานิลมันโอ้น่าจะหลายมีปลานิล
สีเขา สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเหรอ
เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
อู้
ฮิปโปโปเตมัสแคะ
เฮ้ย นี่มันปลาไหลไปบ้า
เดินระวังนะ อันนี้เต่าจมูกหมู อยู่ตรงไหนอะ หาเต่าไม่เจอ หาเต่าไม่เจอ อันนี้เคแมนจระเข้เคแมน จระเข้เคแมนจระเข้ จระเข้จระเข้ จระเข้เคแมน มันลงน้ำแล้วมันลงน้ำแล้วจระเข้เคแมน มันเป็นปี แมวน้ำขุนกุยอเมริกาใต้ เป็นแมวน้ำที่ขี้เกียจมาก
หัวร้อนหรือเปล่าเนี่ย
ได้แล้วนี่ ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ดูข้างล่าง
โอ้ปลาเต็มเลย ปลาเต็มเลยอ่ะ ประมาณ น้ำมันขุ่นครับปลามันเยอะ โอ้พี่โป อันนั้นปลานิลใช่ไหม ปลาแรดเปล่า หวาย มีฮิปโปด้วย ปลาแรดเต็มเลย
มันจมน้ำไปเลยเหรอ เนี่ยตัวนี้แหละ ตาย ตัวนี้เลยเหรอ
เป็นเพื่อนเลยไหมเนี่ยตัวเท่ากันเลย มันน่าจะมีสองตัว
บายบาย
อันนี้จระเข้ ดู เคแมน นี่จระเข้เคแมน ดูรอยดูรอย
เฮลิคอปเตอร์
มีปลาด้วย มีปลา เต่า หวานดูดิ ลอยอยู่ในน้ำอ่ะ โอเค รอเป็นเหลี่ยม พี่ปองถ่ายไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่ครับเฮลิคอปเตอร์ เอาดูดิดูดิ เอาอย่าขานะการไม่นะ
ระวังนะครับปลาวาฬ
มันจะลอยไปชนหินแล้วน่ะ
เอ้ย
มีเต่าด้วย
ปล่อยตัวตามสบายมากเลย ทำไมมันไม่กินปลาน้องเกียว
มันอิ่มแล้ว
มีเต่าด้วย เต่าทะเล ปลาวาฬไปไหนแล้วน่ะ